คนญี่ปุ่นไม่กล้าซื้อ iPhone เพราะราคาแพงกว่าค่าเช่าบ้าน
正直家賃より高いので。
19 กันยาก็เป็นวันวางจำหน่าย iPhone 17 Series ของที่ญี่ปุ่นเป็นวันแรกเหมือนกันครับ ราคา iPhone 17 รุ่นต่ำสุดของที่ญี่ปุ่นอยู่ที่ 129,800 เยน หรือคิดเป็นเงินไทยคือประมาณ 27,900 บาท ซึ่งก็ถูกกว่าที่ไทยอยู่ประมาณ 2,000 บาท แต่ถึงจะราคาถูกกว่าที่ประเทศไทย คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ในปีนี้กลับบอกว่าไม่กล้าซื้อ iPhone เพราะราคาสูงเกินไป สูงกว่าค่าเช่าบ้านซะอีก ราคา iPhone ที่ประเทศญี่ปุ่นถือว่าถูกเป็นอันดับ 4 ของโลก ในขณะที่ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 11 คอมเมนต์ของชาวเน็ตญี่ปุ่นก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยครับ คนที่ไม่เห็นด้วยบอกว่ามันจะแพงกว่าค่าเช่าบ้านได้ยังไง ก็ในเมื่อเราไม่ได้ซื้อ iPhone ทุกเดือน ถ้าบอกว่าราคานี้แพงกว่าค่าเช่าบ้าน แปลว่าคนนั้นอยู่บ้านราคาแพง ราคา iPhone ไม่ได้แพงขึ้น แต่เพราะเงินเยนอ่อนค่าต่างหากแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยบอกว่าปีนี้ iPhone ดูไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดนั้น แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ซื้อแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นวันแรกที่ iPhone เปิดตัวที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีคนไปต่อแถวเพียบ ส่วนของเราเนี่ย iPhone มันดูไม่ค่อยจะดีแล้วอะครับ ไม่รู้ว่าต้องซื้อใหม่หรือเปล่า ทุกคนล่ะครับ คิดว่าปีนี้จะซื้อ iPhone กันหรือเปล่า